นักแสดงหนุ่มพูดอีกด้านของกระติกเป็นคนน่าสงสารสภาพจิตใจแย่ เมื่อเวลาประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาทีที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพสถานที่จัดพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดา นักแสดงสาวที่ประสบเหตุตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตต้นตระการพันธุมเลิศรุจี ได้เดินทางมาร่วมพิธีไว้อาลัย ต้นตระการเผยว่าแตงโมเป็นคนที่น่ารักให้ความร่วมมือในการทำงานกับทางโบสถ์มาโดยเสมอ ตนอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบกับกระบวนการทั้งหมดเรื่องนี้ไม่ใช่ละคร คำว่าถูกต้องกับถูกใจมันอาจจะไม่ตรงตามสิ่งที่ทุกคนคาดหวังก็ได้ ต้นตระการเผยอีกว่าอยากให้ทุกคนสมมุติตัวเองเป็นกระติกทุกคนมีหัวใจกระติกเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร กระติกไม่ต่างกับพวกเราที่สูญเสียเพื่อนรักทุกโมเมนต์ของกระติกมีแตงโมและทุกโมเมนต์ของแตงโมมีกระติก ทั้งสองคนรักกันมากโดยส่วนตัวตนไม่คิดว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรซ่อนเร้นแอบแฝง ได้คุยกันล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมา ตราบใดที่คดียังไม่สิ้นสุดตอนนี้กระติกก็ยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยหรือพยาน ตนย้ำกับกระติกเสมอว่า จริงว่าไปตามจริงเท็จว่าไปตามเท็จอะไรที่ไม่เห็นอย่าไปพูดอะไรที่ได้ยินจากคนอื่นก็ให้ระบุไปเลย เพื่อสังคมคลายข้อสงสัยว่าทำไมกระติกไม่พูดความจริงทั้งหมด ต้นตระการเผยต่ออีกว่าตนอาจจะถูกต่อว่าจากการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ตนไม่ได้เข้าข้างใคร ตนรักทั้งแตงโมและกระติกตอนนี้ทุกคนต่างรอคอยความจริงมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ ซึ่งตำรวจจะช่วยพิสูจน์ความจริง วันที่กระติกให้ปากคำตนเห็นว่ากระติกตอบคำถามอย่างมั่นใจ แต่เรื่องราวทั้งหมดจะถูกใจทุกคนหรือเปล่า ตนไม่รู้ตนรู้สึกว่าตอนนี้โซเชียลกำลังตีกินคนคนหนึ่งอยู่ คนที่คอมเมนต์คนที่ด่าต่างก็พูดจากสิ่งที่เห็นสิ่งที่คิดว่าสนุก ตนพูดเลยว่าเป็นเรื่องที่ตนท้อใจที่สุด ทำไมสังคมไม่เห็นอะไรก่อนคิดเอาเองมโน ต่อว่าคนอื่นแบบสนุกปากไปวันๆแล้วมันได้อะไรทำไมไม่แสดงความรักต่อกัน ถ้าวันนี้ตำรวจพิสูจน์อะไรขึ้นมา แล้วถ้ากระติกผิดจริงสังคมจะด่าจะต่อว่าก็ขอให้เต็มที่ แล้วตนจะพากระติกไปส่งให้ตำรวจเอง แต่วันนี้กระติกยังไม่ได้ถูกตัดสิน อย่าเพิ่งไปลงโทษคนอื่น ตอนนี้กระแสสังคมกำลังทำปฏิกิริยาให้เกิดขึ้น นักข่าวหลายคนก็เป็นผู้หญิง การไม่ร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นผิดตรงไหน คนไม่ผิดทำไมจะต้องขอโทษ